หัวข้อถัดไปนะครับนะที่อาจารย์จะสอนนะครับก็คือส่วนประกอบของคลื่นเวลาที่มันเกิดคลื่นในธรรมชาติบางช่วงของคลื่นมันจะมีการสั่นขึ้นไปด้านบนบางช่วงของคลื่นจะมีการสั่นลงมาที่ตำแหน่งต่ำสุดด้านล่าง นะครับเพราะฉะนั้นคลื่นจะมีทั้งช่วงที่อนุภาคสั่นขึ้นไปตำแหน่งสูง กับสั่นลงมาที่ตำแหน่งต่ำสุด แล้วก็อยู่จะพบว่าเฮ้ยถ้าเป็นระยะกึ่งกลาง และกึ่งกลางถ้าอาจารย์ตีเนาะระยะกึ่งกลางประมาณนี้กึ่งกลางเนาะ นะครับ มันจะเป็นระยะหรือแนวระดับแนวระดับก็คือแนวนอนนะครับมันจะเป็นแนวปกติ ถ้าเป็นคลื่นในผิวน้ำก็คือเป็นแนวปกติของผิวน้ำตอนที่มันยังไม่ได้เกิดคลื่นเป็นผิวน้ำราบเรียบ ยังไม่มีใครมารบกวนยังไม่มีพลังงานถูกส่งต่อมา เราเรียกแนวนี้ว่าเราเรียกแนวของผิวน้ำที่มันราบเรียบ นะครับว่าเป็นแนวปกติที่ไม่มีคลื่นก็คือแนวเส้นปะแต่ถ้าเกิดคลื่นปุ๊บจะมีทั้งคลื่นหรืออนุภาคเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งสูงและอนุภาคเคลื่อนลงมาที่ตำแหน่งต่ำสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่นับ จังหวะที่มันขึ้นและนับจังหวะที่มันลง เราก็จะเรียกว่าหนึ่งรอบคลื่นหนึ่งรอบถูกไหมฮะเมื่อกี้เราพูดไปบ้างแล้ว ขึ้น และลง ครบหนึ่งรอบเราก็จะเรียกว่าหนึ่งลูกคลื่น พอเขาเอาคลื่นที่เกิดขึ้นมาพลอตเป็นกราฟเขาจะพบว่าโอเคมันจะมีระยะที่อนุภาคนะครับเคลื่อนที่ไปได้สูงสุด U เขาสามารถวัดได้เป็นเมตรหรือเป็นเซนติเมตรเนาะระยะเนี่ยนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่คลื่นหรืออนุภาคนะครับเคลื่อนที่ลงมาต่ำสุดคำศัพท์แรก ที่จะพาให้รู้จักคือคำว่าสันคลื่นกับท้องคลื่นก่อนอ่ะเริ่มนะลูกสันคลื่นคือเหมือนสันเขา พอเราพูดถึงสันเขาเราจะนึกถึงยอดหรือจุดสูงสุดของบริเวณเขานั้นเราก็จะเรียกว่าสันเขานะครับสันคลื่นก็เหมือนกันสันคลื่นก็เหมือนกัน สันคลื่นก็คือบริเวณจุดสูงสุดของคลื่นครับนะที่อนุภาคจะสามารถสั่น ได้มากที่สุด ในทางด้านบนนะครับส่วนท้องคลื่นท้องคืออยู่ด้านล่าง คือตำแหน่งเหมือนกันตำแหน่งที่คลื่นหรืออนุภาคนะครับสั่น ลงมาด้านล่างทีนี้คำว่าความยาวคลื่นนิยามของความยาวคลื่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่อนุภาคของตัวกลางเกิดการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาครบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบเมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วว่าหนึ่งรอบจะต้องมีทั้งการขึ้นและการลง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น นี่ฮะลงหนึ่ง ขึ้นอีกหนึ่ง แบบนี้ เนี่ยจากจุดนี้ถึงจุดนี้เรียกว่าเป็นระยะของความยาวคลื่น ทีนี้วัดในแนวไหนก็ต้องวัดในแนวนอนนะครับ สัญลักษณ์ของความยาวคลื่นนะครับนะในทางฟิสิกส์เขาจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้เป็นลักษณะเหมือนคนที่กำลัง ชูแขนในลักษณะนี้นอกจากนี้แลมด้าหรือ1ความยาวคลื่นเนี่ย หนูยังสามารถวัดโดยใช้ระยะอื่นได้ ระยะนั้นคืออะไรอ่ะหนูดูนะครับ สิ่งที่เราเรียนมาเมื่อกี้ก็คือ จาก การลงและการขึ้นอย่างละรอบ เป็นตัว S แบบนี้เรียกว่า1ความยาวคลื่นได้ แต่มันจะมีอีกระยะหนึ่ง ที่โอ๊ยพอดูความยาวเส้นแล้วมันเส้นมันเท่ากันเลย นะฮะระยะนั้นก็คือระยะจากท้องคลื่นไปยังท้องคลื่นถัดไป ท้องคลื่นลูกแรกไปยังท้องคลื่นลูกถัดไป สองระยะนี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจะมีความยาวเท่ากับความยาวคลื่นเหมือนกัน เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บท้องไปท้อง หรือ สันไปสันก็ได้ สันลูกแรกไปยังสันลูกต่อไป จะมีความยาวเท่ากับ1ความยาวคลื่น คำต่อไปนะครับคือคำว่า amplitude ในเส้นนี้เส้นนี้ เห็นไหมที่ลูกศรมันเริ่มวัดอ่ะหนูทำความเข้าใจตรงนี้นะฮะเส้นนี้อาจารย์เคยบอกแล้วว่ามันคือเส้นแนวปกติตอนที่มันยังไม่มีคลื่น เพราะฉะนั้นนิยามของ amplitude ตัวเองฟัง นิยามของ amplitude คือระยะที่วัดจากแนวปกติที่ไม่มีคลื่น ขึ้นไปยังตำแหน่งสูงสุด ที่จะเกิดคลื่น หรือพูดง่ายๆตำแหน่งสูงสุดที่อนุภาคมันสั่นขึ้นไปด้านบน นะครับหรือ amplitude หมายถึง จากแนวปกติวัดลงมาที่อนุภาคสั่น ในตำแหน่งที่ต่ำสุดของคลื่นก็ได้ เอาง่ายๆจากแนวปกติวัดลงมาด้านล่างหรือจากแนวปกติวัดขึ้นไปด้านบนแต่ย้ำนะลูกว่าต้องเป็นจุดที่สูงสุดหรือต่ำสุดเท่านั้นยูจะวัดแบบนี้แล้วยูบอกว่าเป็น amplitude ไม่ได้ ไม่ใช่ระยะ amplitude นะถ้าตรงนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของคลื่นเท่านั้นโอเคนะอ่ะ ทีนี้ คำถามก็คือว่านะสมมติอาจารย์ต้องการให้ค่าของ amplitude สูงขึ้น เฮ้ยหมายความว่าอะไรอาจารย์ โอเคอาจารย์ขอวาดภาพนี้กัน มันเกิดคลื่นหนึ่งคลื่น กรณีที่หนึ่งเป็นคลื่นสีดำกรณีที่สอง SITTICHAIอยากให้มี amplitude สูงขึ้นเฮ้ย amplitude คือระยะที่วัดจากแนวปกติที่ไม่มีคลื่นขึ้นไปสูงๆใช่ไหม amplitude สูงขึ้นก็เลยมีลักษณะนี้คลื่นมีลักษณะนี้ เป็นคลื่นกรณีที่2คำถามคือการที่แอมพลิจูดมันสูงขึ้นได้แบบนี้แสดงว่าอนุภาคการสั่นมันเป็นยังไงครับ สั่นแรงขึ้นหรือสั่นแบบเบาลงครับ การที่มันกลายเป็นเลข2เพราะมันสั่นทำไม แรงขึ้น การที่มันสั่นแรงขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่า สั่นแรง อนุภาคนั้นก็ต้องได้รับพลังงานในปริมาณที่มาก อนุภาคมันเลยสั่นแรงมากถูกไหมฮะอาจารย์เคยพูดประโยคนี้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อนุภาคได้รับพลังงานอนุภาคจะเกิดการสั่นอยู่กับที่ แต่การสั่นของมันสั่นไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าพลังงานที่ส่งผ่านมันมากน้อยขนาดไหน ถ้าพลังงานมากสั่นแรงครับ แอมพลิจูดเป็นไงฮะก็จะสูงสั่นขึ้นลงสูงเลยแต่ถ้าพลังงานนั้นน้อยๆ แอมพลิจูดก็จะต่ำ โอเคไหมครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลยสรุปความสัมพันธ์ระหว่างค่าของแอมพลิจูดกับค่าพลังงานของคลื่น ว่ามันแปรผันตรงกัน แปรผันตรงกัน ถ้าค่าพลังงานสูง ค่าของแอมพลิจูดก็จะสูงด้วย คำต่อไปคือคำว่าความถี่ SITTICHAI มี2สถานการณ์ที่จะทำให้เกิดคลื่น โดยทั้งสองสถานการณ์ฉันจับเวลา1วินาทีเท่ากัน สถานการณ์ซ้ายจับเวลา1วิ ปึ้ง1วินาทีผ่านไปปุ๊บ เกิดคลื่น1ครั้งโดยการแตะที่ผิวน้ำ1ครั้ง สถานการณ์ที่2ใน1วินาที แตะ3ครั้ง ให้มันเกิดคลื่น3ลูกนะครับคำถามคือเฮ้ยความถี่หนูรู้นี้หนูรู้ความหมายของภาษาไทยความถี่แปลไทยเป็นไทยก็คืออันไหนที่มันเกิดบ่อยกว่ากันเราก็จะเรียกว่ามันมีความถี่มากกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบด้วยเวลาที่เท่ากันคือ1วินาที นะครับ สถานการณ์ไหนเกิดคลื่นที่มีจำนวนรอบมากกว่าเราจะเรียกว่าคลื่นนั้นมีความถี่มากกว่า สรุป ความหมายของความถี่คลื่นคือ การพิจารณาจำนวนรอบของคลื่นใน1วินาทีอันนี้เรียกว่าเราเรียกว่าความถี่ เพราะฉะนั้นหน่วยของความถี่ เลยออกมาเป็นหน่วยรอบ ต่อ1วินาที ซึ่งรอบต่อ1วินาทีก็คือรอบต่อวินาทีอันเดียวกันเนาะใน1วินาทีเกิดขึ้นกี่รอบนะครับซึ่งเขาบอกว่าหน่วยนี้ยาวอ่ะ เปลี่ยนใหม่ฮะเป็นคำว่าเฮิร์ตครับ H Z H ตัวใหญ่ Z ตัวเล็กครับนะเพราะฉะนั้นความถี่เลยมีหน่วยเป็นเฮิร์ตก็ได้หรือจะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีก็ได้ความถี่กับความยาวคลื่นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรมาดูที่ภาพนี้นะครับดูทำความเข้าใจภาพนี้เนาะนะครับภาพนี้2สถานการณ์นี้SITTICHAIเนี่ยได้ทำการจับเวลาแล้วว่าเป็น1วินาทีข้างล่างก็1วินาทีเท่ากัน ความรู้เดิมก่อนก็คือว่าเฮ้ยข้างบน1วิโหเกิดหลายลูกเหลือเกินถี่ไหมถี่นะ เนี่ย1ลูก2ลูก3 4 5 12โอ้โห1วินาทีเกิด12รอบหรือ12ลูกคลื่น เอาแปลเป็นเฮิร์ตหน่อยมันมีความรู้แล้วก็คือ12เฮิร์ตครับถูกไหม นะครับ1 2 3แล้วก็อันนี้บวกกับอีด้านหน้าเนาะเป็น4เกิดเป็น4รอบครับหรือ4ลูกนะฮะนะ ก็เรียกว่า4เฮิร์ต โอเคยูรู้ว่าข้างบนมีความถี่มากข้างล่างคือถี่น้อยระยะของความยาวคลื่น ในช่วงความถี่น้อยๆกับระยะของความยาวคลื่นในช่วงความถี่มากๆจะแตกต่างกันความยาวคลื่นเราจะวัดจากการที่อนุภาคสั่นขึ้นและลงครบ1รอบ1 2 3นี่คือครบ1รอบ ระยะเท่านี้ปรากฏว่าอีข้างบนนะ1แลมด้ามีระยะเท่านี้ฮะ แคบมากเลย ใช่ไหมฮะส่วนอีข้างล่างครับ ถี่น้อยกว่านี่ ความยาวคลื่นครับระยะนี่ฮะบานออกมานี่ ครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ ถ้าความถี่น้อยๆ ความยาวคลื่นจะกว้างครับความยาวคลื่นจะมาก แต่ถ้าถี่มากๆความยาวคลื่นจะแคบถูกไหมน้อยครับนะความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้คือแปรผกผันกันถูกไหมลูกไปที่คำสุดท้ายครับคือคำว่าคาบคาบเนี่ยเป็นการพิจารณานะเวลาครับ นึกถึงคาบนึกถึงเวลาเหมือนเวลาเรียน คาบ1 8:30 ถึง 9:20 คาบ2คาบ3คาบ4ว่าไปเขาก็จะดูเรื่องของเวลาเนาะจะมีการแบ่งล็อกเวลาแบ่งเป็นคาบคาบนะครับ เพราะฉะนั้นคาบหมายถึงอะไรหมายถึงเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ครบ1รอบ เอาง่ายๆ จะดูว่าคลื่นเกิดเป็น1แลมด้าเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ มันจะสลับกันเนาะ มันจะสลับกับความถี่เนาะตอนที่อยู่เรียนนิยามของความถี่ความถี่คือเราดูว่า1วิเกิดคลื่นกี่รอบ แต่พอเป็นคาบปุ๊บเราดูว่าคลื่น1รอบเกิดภายในกี่วิ มันจะสลับกันนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขาจะมีการ <laughs> จับคู่ความสัมพันธ์อีกแล้วนะระหว่างความถี่กับคาบเลยเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกัน